รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะคะตัวนี้เป็นเดทผ้ายืดวินเวฟนะด้านหน้าของเขาจะแต่งลูกไม้เนื้อดีเลยค่ะพี่ลูกไม้เนื้อหนาอย่างดีงานไปเก็บขายส่งแล้วก็ซับในตรงลูกไม้ด้านหน้าเนื้อหนาอย่างดีเลยค่ะพี่ตัวนี้จะเป็น feel เหมือนใส่คลุมแบบนี้นะคะพี่งานสวยมากๆเลยค่ะพี่ดูนะงานป้ายอย่างดีนะคะพี่ตัวนี้งานเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่เป็นคอกลมนะตรงนี้ของเรานะคะพี่จะแต่งลูกไม้อย่างดีหมดเลยลูกค้าซับในตรงนี้นะคะพี่ให้อย่างดีจะไม่มีซับในตรงตรงช่วงนี้นะลูกค้าแต่ตรงพอตรงนี้มาซับในหมดเลยค่ะแล้วก็เป็น feel แบบใส่คลุมแบบนี้แขนใส่สบายค่ะพี่ไม่ต้องกลัวงานไปของสาวอวบนะส่วนด้านหลังนะคะพี่เป็นผ้าเทพตัวเดิมเป็นผ้ายืดวินเวฟค่ะเนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่แล้วก็ด้านหลังนะพี่ไม่มีซับในนะคะตรงด้านหลังนะแล้วก็ชุดเนี้ยเนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆส่วนด้านหน้าแต่งลูกไม้เนาะสวยๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ซับในให้อย่างดีตรงลูกไม้นะคะพี่ตรงช่วงนี้นะ รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะคะพี่เป็นชุดเดทนะคะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยจะเป็น feel ใส่สบายๆเลยนะคะพี่รุ่นนี้ขอให้โปรพี่นะสำหรับคนที่กดติดตามช่องค่ะเอาไปแค่สองสามเก้าพอกับงานตัวนี้นะให้แค่สองสามเก้าพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับสีนี้เก็บได้เก็บเลยสีนี้จะเป็นสีฟ้าครามนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะเดือนนี้ต้องใช้แน่นอนให้โปรแค่สองสามเก้าเท่านั้นอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วค่ะไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินไปทรงสุภาพปิดเข่านะตัวนี้สองสามเก้าสีฟ้าครามนะคะพี่ตัวนี้ถ้าจะรับพิมพ์ฟ้าครามนะสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะพี่มีส้มเดียวนะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วค่ะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีดำเป็นดำสนิทเลยนะสวยๆแบบนี้เลยค่ะสีนี้จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าแดงเลือดหมูนะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าพี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะตัวนี้จะเป็นเขียวอมฟ้าจะเป็น feel เหมือนใส่คลุมแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยสองสามเก้าเท่านั้น สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะและสีสุดท้ายนะคะพี่บอกเลยลูกค้าไม่ต้องกลัวซับในของเราเนื้อหนายังดีนะพี่ดูซับในนะสีสุดท้ายจะเป็นสีขาวนะคะพี่ตัวนี้นะให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะพี่ลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะคะพี่ให้โปรแค่สองสามเก้าเท่านั้นถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ สีต่อไปถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะพี่ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะพี่สวยๆแบบนี้เลย สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วค่ะสองสามเก้าเท่านั้น สีต่อไปถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีดำนะ สีนี้จะเป็นสีส้มชานะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยลูกไม้เนาะสวยมากตัวนี้นะคะและสีสุดท้ายค่ะถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้าครามนะคะพี่เก็บได้เก็บเลยตัวนี้หนูให้โปรแค่สองสามเก้าเท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆค่ะพี่เอาไปแค่สองสาม